มึงลองจินตนาการดูนะ วันที่ 28 เมษายน 2025 เวลา 2 ทุ่ม 14 นาที จู่ๆ โลกแม่งก็หยุดหมุน คนสเปนกำลังกินข้าวเย็น คนโปรตุเกสกำลังดูบอล แล้วพรึบ หาย แม่งหายไปหมดเลยเว้ย ไม่ใช่แค่หลอดไฟนะ แต่มันคือสัญญาณโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต รถไฟฟ้า ปั๊มน้ำ คาบสมุทรไอบีเรียทั้งแถบกลายเป็นหลุมดำกลางยุโรป ตอนแรกทุกคนขำ เออ เดี๋ยวไฟก็มา แต่ผ่านไป 1 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 24 ชั่วโมง ความขำแม่งกลายเป็นความชิบหาย เสียงไซเรนดังระงม แต่โทรหาตำรวจไม่ได้ โรงพยาบาลปั่นไฟสำรองจนน้ำมันหมด คนเริ่มปล้นซูเปอร์มาร์เก็ต สัญชาตญาณสัตว์ป่าแม่งเริ่มทำงาน ข่าวออกบอกว่า คลื่นความร้อนทำระบบล่ม Climate Anomaly ถุย มึงเชื่อเหรอวะ ระบบระดับประเทศนะเว้ย ไม่ใช่ปลั๊กพ่วงบ้านมึงที่จะละลายเพราะแดดส่อง งานนี้แม่งมีกลิ่น กลิ่นคาวเลือดของมนุษย์นี่แหละ มา กูจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆ แล้วเกิดเหี้ยอะไรขึ้น ในวงในเขาคุยกันให้แสดว่า นี่ไม่ใช่ภัยธรรมชาติ แต่มันคือ Project Silent Night ต้องปูพื้นก่อน ยุโรปตอนนั้นแม่งบ้า Smart Grid เครือข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ ทุกอย่างต่อเน็ตหมด ควบคุมด้วย AI เพื่อประหยัดพลังงาน ฟังดูดีใช่ไหม แต่หารู้ไม่ว่ามึงกำลังเอากุญแจบ้านไปฝากไว้กับยามที่เป็นหุ่นยนต์ รัฐบาล EU ไอ้หน้าบาง พวกนี้รู้ตัวตั้งแต่ 10 นาทีแรกแล้วว่าโดนเจาะระบบ แต่ไม่กล้าบอกประชาชน กลัวแพนิค เลยโกหกว่าอากาศร้อนเกินไป เครื่องปั่นไฟเลยน็อก โกหกหน้าด้านๆสัสๆ The Shadow Hand ไอ้มือที่มองไม่เห็น ทฤษฎีที่ดาร์กที่สุดและเป็นไปได้ที่สุดคือ มันคือการซ้อมรบของมหาอำนาจฝั่งตะวันออก ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็รู้ว่าใคร ร่วมมือกับแฮกเกอร์รับจ้างระดับโลกที่ชื่อ Dark Y วิธีการแม่งโคตรเหี้ย มันไม่ได้ระเบิดโรงไฟฟ้า แต่มันปล่อยมัลแวร์เข้าไปหลอก AI ของศูนย์ควบคุม หลอกว่า เฮ้ย ไฟเกินแล้ว ตัดระบบเดี๋ยวนี้ AI แม่งก็ซื่อบื้อ ตัดระบบตัวเองเฉย เหมือนมึงหลอกให้คนเดินไปกระโดดตึกเองอะเลือดเย็นสัสๆทำไมต้องสเปนกับโปรตุเกส เพราะตรงนั้นคือประตูหลังบ้านของยุโรป ท่อก๊าซจากแอฟริกาเข้าทางนั้น สายเคเบิลใต้น้ำก็ขึ้นทางนั้น ตัดตรงนี้ทีเดียว ยุโรปทั้งทวีปก็ขาสั่นแล้ว วันที่ 2 นรกแตก คนรวยหนีขึ้นเครื่องบินส่วนตัว คนจนต้องแย่งน้ำขวดละ1,000 บาทในเซเว่น นี่แหละธาตุแท้มนุษย์ พอไม่มีกฎหมาย ไม่มีกล้องวงจรปิด ศีลธรรมแม่งก็ปลิวหายไปกับสายลม แต่ในความมืดมิดแม่งก็มีแสงสว่าง และฮีโร่รอบนี้ไม่ใช่เด็กเนิร์ดหน้าคอมเว้ย แต่เป็นคนแก่ ตัดภาพไปที่ลุงมาติโอ วิศวกรไฟฟ้าวัย 70 ที่เกษียณไปแล้ว แกเป็นคนรุ่นเก่า รุ่นที่ยังใช้ระบบอนาล็อก รุ่นที่เชื่อมือตัวเองมากกว่าเชื่อ AI ในขณะที่วิศวกรรุ่นใหม่แม่งนั่งร้องไห้เพราะโค้ดโดนล็อก แต่ลุงมาติโอ กับแก๊งเพื่อนเก่าที่เป็นนักวิทยุสมัครเล่นแฮมเรดิโอแม่งงัดเอาวิทยุเก่าๆออกมาปัดฝุ่น พวกเขาสื่อสารกันผ่านคลื่นวิทยุ สถานีมาดริดทราบแล้วเปลี่ยน ไปสับคัทเอาท์ตรงสถานีย่อย A4 ด้วยมือเปล่า พวกเขาวิ่งฝ่าความมืด ขับรถเก่าๆไปตามสถานีไฟฟ้าที่ร้างผู้คน เพื่อไป hard reset ระบบด้วยมือ มึงคิดดู คนแก่กลุ่มหนึ่งกำลังงัดข้อกับแฮกเกอร์ระดับโลก ฝั่งโน้นมีโค้ดพันล้านบรรทัด ฝั่งนี้มีแค่ไขควงกับหัวใจที่แม่งไม่ยอมแพ้ เช้าวันที่ 30 เมษายน เสียงฮึมของหม้อแปลงไฟฟ้าดังขึ้นอีกครั้ง แสงไฟดวงแรกติดที่จัตุรัสกลางเมืองมาดริด วินาทีนั้นกูบอกเลยขนลุกสัตว์ คนสเปน คนโปรตุเกสที่กัดกันแย่งน้ำเมื่อวาน หันมากอดกันร้องไห้ ไม่ใช่เพราะได้ไฟคืนนะ แต่เพราะพวกเขารอดมาได้ บทสรุปเรื่องนี้แม่งสอนให้รู้ว่า เทคโนโลยีแม่งเปราะบางเหมือนแก้ว วันหนึ่งถ้า AI ทรยศ หรือมีคนบ้าๆกดปุ่มปิดสวิตช์โลก สิ่งเดียวที่จะกู้โลกได้ ไม่ใช่ระบบคลาวด์หรือบล็อกเชนเหี้ยอะไรทั้งนั้น แต่มันคือ Human Connection มันคือลุงแก่ๆที่ไม่ยอมทิ้งหน้าที่ มันคือเพื่อนบ้านที่แบ่งข้าวกินกันตอนมืดมิด มันคือมือเปื้อนน้ำมันของมนุษย์นี่แหละ ที่คอยประคองโลกใบนี้ไว้ ไฟดับครั้งนั้นทำให้เรารู้ว่า แสงสว่างที่แท้จริงไม่ได้มาจากหลอดไฟ แต่มันมาจากน้ำใจของคนในวันที่โลกมืดมิดที่สุด อย่าลืมมองหน้าคนข้างๆบ้างนะเว้ย เพราะวันหนึ่งที่หน้าจอดับลง เขาคือคนที่จะฉุดมึงขึ้นมาจากนรก